นายกรัฐมนตรีเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการเพื่อเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตและต่อยอดความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ดิจิทัล สาธารณสุข และการปราบปรามสแกมเมอร์
นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวธนนนท์ นิรามิต ภริยาและคณะ เดินทางเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการในวันนี้ ตามคำเชิญของนายลอเรน วอง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูต และต่อยอดความร่วมมือในหลายด้าน โดยนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติชางงี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง ภารกิจแรกเข้าร่วมพิธี วี ไอ พี Orchid Naming Ceremony หรือพิธีตั้งชื่อต้นกล้วยไม้ที่สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ ซึ่งเป็นพิธีสำคัญเพื่อเป็นเกียรติแก่แขกผู้มาเยือนระดับสูง แสดงถึงมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาได้เข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการและพบหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ที่กระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ ทั้งนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการเยือนครั้งนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูต โดยทั้งสองประเทศจะหารือแนวทางต่อยอดความร่วมมือในสาขาต่างๆ เช่นความมั่นคงทางอาหาร พลังงาน เศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียวการแพทย์และเทคโนโลยีทางการเงิน รวมถึงความร่วมมือใหม่ๆ ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่สำคัญนายกรัฐมนตรีจะหยิบยกการปราบปรามสแกมเมอร์เข้าหารือ เพราะถือเป็นปัญหาร่วมในภูมิภาค
อันดับแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Green Economy คือเรื่องเกี่ยวกับอาเซียน Green เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน ซึ่งจะได้ประโยชน์ทั้งไทยและก็สิงคโปร์ เรื่องของ food เรื่องของอาหาร เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสแกมเมอร์ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญทุกเรื่อง ก็จะเชิญทางท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เนี่ยมาร่วมในการที่จะประชุมสแกมเมอร์ในเดือนธันวาที่จะถึงนี้ด้วย จะเป็นทั้งเรื่องของการให้ความร่วมมือกันในเรื่องของฝ่ายป้องกันการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน
นอกจากนี้ผู้นำทั้งสองประเทศยังร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าว ซึ่งไทยจะส่งออกข้าวให้สิงคโปร์สูงสุด หนึ่งแสน ตันภายใน ห้า ปี เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาค รวมทั้งลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมการแพทย์ของไทยและสิงคโปร์เฮลท์เซอร์วิส เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และพัฒนาการดูแลผู้สูงอายุให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นวาสนาตระเกตรายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์